เออ
เขามาต่างกันจ้ะ
เออ พี่น้องเอ้ย
เขา
ไก่ชิเบิดละความ
เจ้าก็ได้ซอยเขาซอยนั่นแหละ บ่มีวาสนาสิได้ซอยเขาดอก
เอาหม้อเสือข้าวเลย เอ้า เจ้าก็เสือข้าวต่อ
คุณไอรดานะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันอยู่ที่ใจของเจ้า
โอ้ยอินแหงขนาดเจ้ เบิ่งจิบ่ติ้งบ่
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
โอเค
ลูกเรา ลูกนั่งนั่งข้อ ลูกเรา คือ มีคนงับก็คือ
ให้เพลงดังๆหน่อยเด้อ ให้ได้เงินในไลน์เด้อ เออ <laughs> มาเนาะพี่น้องเนาะทุกคนตอนนี้ทุกอย่างเกียมพร้อมแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวสิออกเดินทางพี่น้องเด้เบิ่งอุปกรณ์การสิถ่ายเฮา เกิบที่ใส่ใน MV นี่มี GoPro มี GoPro เนาะเฮาถือแล้วก็กล้องสองโตลำโพงแหน่ลิปซิงค์แล้วก็มี โดรนเนาะตัวโดรนเฮาสิไปบินนี่กันสั่น
บอกว่าพญานาคกับคนฮักกันบ่ได้ ย้อนฮักแฮงจึงแปลงกายเป็นกระหอกดอนแต่ถือลูกศรเสียบลงกลางใจ เท้าฟังที่ผู้มีใจฮักจริง สุดท้ายถือยิงจนน้ำตาหลั่ง อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
สำบายดีกับสวัสดีพ่อพี่น้องป้องป้ายเด้อเบิดสุขุสุคนวันนี้พบกับบ่าวตุ้ยคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าสิกาเกียมไปถ่ายลิปซิงค์เพิ่มเติมเนาะเพราะว่าถ่ายอยู่ปากเซหันมัน ถ่ายได้แต่น้องชายเพิ่นเนาะผู้ที่ห้องนำน้องชายสมพรนะ แล้วว่าสอดบ่าวตุ้ยหันเก็บได้น้อยเดียวก็เลยว่าสิมาเก็บเอาอยู่บ้านเติมนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กาเกียมกินข้าวเที่ยงแล้วก็จังแลงๆจังสิออกไปพี่น้อง ตอนนี้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดอันน่ะอีหยังไปสิ จะเฮ็ดอีหยัง ประเทศข้าวซอยเมืองสิงห์กินเนาะพี่น้องเนาะ เออเด้ข้าวซอยเนาะจะมี นี่แหละมีผักมีถั่ว แล้วก็มีข้าวซอยเมืองสิงห์พี่น้องเอ้ยมาของตัวนี้ของไม่เคลื่อนเกี่ยมไปเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเราสิกินข้าวเที่ยงแล้วเราจะสิออกไปอันนี้ของไม่เคลื่อนเป็นของ ลาลูกของเอื้อยแหละของไม่เคลื่อนก็เกี่ยมเนาะที่ไปเฮ็ดคลิป เดี๋ยวเราก็กินข้าวเที่ยงแล้วเราก็สิเกี่ยมออกไปถ่ายลิปซิงค์คืนพี่น้องเพราะว่าถ่ายอยู่ปักเซ่ฝนมันตกมันถ่ายบ่แล้ว ก็เลยจะมาถ่ายอยู่บ้านตืมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ถ่าทีมงานอันน่ะ มือถ่ายมือตัดต่อเฮาอยู่บ้านนี่แหละเนาะมาก่อน แล้วเฮาก็สิกินข้าวกันแล้วประมาณอยู่3โมง3โมงแลงๆเฮาจะสิออกไปเนาะพี่น้อง 3-4 โมงแลงเฮาสิไปถ่ายมันจังอากาศเย็นดีพี่น้อง นี่ก็ท้องฟ้าโปรดโปร่งอยู่บ่มีฝนบ่มีหยังเนาะแดดออกงามพี่น้องยามแลงผู้นี้เงางามเนาะ ปักเซ่ฝนตกหลายบ่ไหวพี่น้องเอ้ย อะไรเจอกันตอนนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากทุกคนเลยได้ ฝากทุกคนติดตามดันเพลงนี้ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะให้มันไป ให้บ่ตุ้ยสมหวังดังปรารถนาเนาะ ขอให้เป็นเพลงที่ว่า แจ้งเกิดในชีวิตเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเพลงมาหลายเนาะมาดนแล้วเนาะแต่เริ่มเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดเพลงมาเลย แต่ปี2019พี่น้อง ยังบ่ทันดังเนาะยังบ่ทันไปฮอดไสพี่น้องยังอยู่บนเก่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮามักพี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนไปถ่ายลิปซิงค์พี่น้อง ตอนนี้สิขอกินข้าวก่อนเนาะ ดึงข้อมือนี่มาสิดึงให้มา โอ้ย
เอ๊ะ
<laughs> โอ้ย
ก็ว่าคือว่าเอาข้างมา
ขอสิบอกอีช่าง
กับเครื่องเรื่องครับ
ข่อยไปขอข่อยเฮ็ดเพลงข่อยเฮ็ดเพลงใหม่ ไปขอเพิ่นให้เพิ่นช่วย เข้าใจบ่
อืม
เออขอสิเฮ็ดเพลงใหม่ ก็เลยขึ้นไปขอหน้าคองขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เพิ่นสวดเพิ่นช่วย น่ะเจ้าก็มันมนุษย์บันดาลช่วยแด่เจ้าหั่น ให้เพลงลูกสมหวังดังปรารถนาเด้อเว้าเบิ่ง
เออ
<laughs> เว้าที่ว่าจะได้
ก็ เมื่อเคยก็มึงว่ากันก็
เออขอเมื่อแล้วเขาก็อัดเพลงแล้วเลยเขาจะมาอำลังหั่น
อัน ก็อเมริกาก็
โอ้ยอเมริกาเขาลืมเขาเบิดแหละ <laughs> เขาบ่บังก่อนแหละเขาบ่ดังเลยเขาลืมเขาเบิดแล้ว <laughs> หยอกหยอกเพิ่นเนาะ คือว่าทุกคนที่อยู่อเมริกาก็ยังมีอยู่แม่ฮักแม่แหล่เขาอยู่อเมริกาก็มีอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่า ถามข่าวกันอยู่กับเอื้อยมีนาแน่เนาะเอื้อยมีนาก็เคยแชทเคยลิ้นถามลิ้นของเราอยู่แต่ว่า
มึงก็งอเครื่องมือครู เออก็ งอก็ขับเรื่องมึงเรื่องครูก็มือครูหักแข้ง
อืม
คืออ่านคืององ
เออ
มือพ่อแม่ก็หักแข้งคือเก่า
เออ
งาคือเพิ่นเฮ็ด
อืม
โอเคบ่
อืม
ใกล้เหาะ อเมริกาเพิ่นก็ว่า
อืม
คือลูกกูงา
อืม
เนี่ย
โอ้ย
ไอ้คงความมึงปากข้า
โอเค
เออ เรา ก็นั่งมาข้อ เรา คือ มีคนงับก็คือ
ให้เพลงดังๆหน่อยเด้อ ให้ได้เงินในไลน์เด้อ
อืม
เออ <laughs> ปึ๊
ก็เงินก็แล้ว
แม่ครัวเฮานี่
ความแสบ
แม่ครัวเฮาเออ
พี่แต่บ่ลงมือแล้วนะ
บ่ลงมือบ่นอนบ่
เลียมือสุดศอกเลย
ได้มือชุดซออีกเออ แม่นแท้ว่าขึ้น
อืม
ไม่ขึ้นเกี่ยมเฮ็ดคลิปเพิ่นตัวนี้เนาะ
เสียบ
ไปเบิ่งในสองไม่ขึ้นเด้อตัวนี้เด้อ
เนี่ยนำไปเบิ่งอยู่พุ่นเด้อ
นี่นำไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวเฮาตอนแรกเฮาสิออกไปถ่ายลิปซิงค์เนาะ
สุดยอดความแซ่บ
จะน้อยจะไปถ่ายเอาตอนกินไปจะกินก็ข้าวซองอย่างเราจะถ่ายหน่อยหนึงไป
ไว้ว่า
นี่ก็มาแล้วเนาะแข็งแห้งเลยดิดีขึ้นหลายๆแหละ แข็งแห้งไว้เด้อ กู อายเว้ย เนาะที่ว่าเขาของหมออะไรพี่เนาะออกมาแล้วแข็งแห้งแล้ว ถือว่า ทุกอย่างก็เริ่มลงโตโอเค เพลงก็ขอให้ราบรื่นเด้อพี่น้องเด้อ อะ วะ
ครั้ง
วะ
เห็น
หูกับบ่ยินตากับเว้นหุง
ก็
สิอาบน้ำเนาะไปอาบน้ำ จะน้อยจะเอาไปดอกถั่วหั่นเจ้ามาก่อน
เฮ็ดบ่เข้มหลายผู้ที่ตามเฮ็ดดิบที่บ่มี เอามันแสบก็เท่านั้นแซ่บ
เอาเพิ่นไปอาบน้ำก่อนเนาะแต่เช้านี่ก็มาเก็บบักบัวมาให้เพิ่น ก็ได้กระสอบหนึงพอได้ขายแก่อันแก่นี่พี่น้องเอ้ย ไปอาบ
ก็สู้เข้ามางับ
งับสิช่าง มันอากาศเขามันจังเย็น
ทำก็ต่อว่ามัน
เด้นอนอยู่หั่นเด้ นอนอยู่เตียงเพิ่นเด้เฮาก็มาแต่เฮือนอ้าว ไป ไป ปุตะกุ คอยได้มื่นได้
เอาไว้ครึ่งโกะก็
เออโอเคโอเคไปอาบ
ก็ยังไม่ปล่อยวาง คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ คุณไอรดานะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันอยู่ที่ใจของเจ้า
โอ้ยอินแหงกันนะเจ๊ เบิ่งจิบ่ติ่งบ่พับตา ไปหาไม่เคลื่อนก่อนเนาะเพิ่นกินแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กำลังกำลังกำลัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถาประธานเจ้เพิ่นนี่
โอ้มาตูด
เครื่องมือตู้แล้วเว้ยแม่ของเมียตูดแล้ว
มาตูดอีกอ่ะ
เจ้าแล้วมาตูดเจ้าฮะ
ตูดตูดซ้ายตูด
เจ้าใส่ตูดของจริงเจ้า โอ้ประธานเจจะไปใช่มา หรือว่าจะสนับสนุนบ่มื้อนี้
ขอระบบปากยันจะมาตูดจะเข้ามา
โอ้ ย ตูดแล้วเว้ยห้องมีให้ตูดหอมหอมเหือกของเพิ่นค้างกันอยู่หอมกุ้ยมาโลดแหละ ไป เอาไป
เย็บ
ลุยลุยลุย นี่แหละพี่น้อง นี่ก็จัดซากเนี่ย
เสียมใจเสียม
เบิ่งคลิปไม่เคลื่อนเด้อตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ
นำไปที่ไมเคิลสตอรี่
ไม่เคลื่อนสตอรี่เดี๋ยวเขาสิขึ้นให้อย่างนี้แหละ ได้ ก็สิตูนะเพิ่นจักคำสองคำนี่ดอกเนาะ จักซ้ำอิ่มพุ่นแหละ ผ่านเจ
โอ้ย
ไปเข้าไปเข้าไปเขาสิกินน้ำจะแจกประแจกดอก คลิปหลักๆของเบิ่งของผู้เจ้าพุ่นแหละ ขึ้นบ่เห็นเบิดหัวขึ้น
เจนังเบอร์
มันจะใกล้ตัดหน้าผากเพียงหน้าผากกันไป ให้มันเห็นหัวติเอาขึ้นก็อีกข้ามขึ้นอีก
ขนมมันบ่เขาใหม่หรอ
บ่เขาดอก ผู้ที่อยู่เบื้องล่างเนาะในการเฮ็ดแต่ตอนท้ายตอนเฮ็ดเลยบ่ได้มาถ่ายเพิ่นเนาะ
ถ้าได้กินมา
ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายเพิ่นเฮ็ดแจ่วแหน่เฮ็ดไอ้นั่นผักทุกอย่างเนาะ
เอา
สปอนเซอร์หลักมันก็คือพุ่นแหละแม่หยังแม่ติ๋มบ่ หานแม่ติ๋มบ่
สปอนเซอร์ยังตัวนี้ตัวอย่างเดียว
ตูดอย่างเดียวบ่โอ้กะยาซั่นนะตูดซะ
อันนี้หาไม่ซี่แล้ว
อันนี้ไปซื้อวะ
หานแม่ซีบ่
ซิมเด้อเฮ็ดครั้งแรกเด้อเด้อ
เอา เฮ็ด
ยกเท้าขึ้นเลยเจ ยกเท้า
กินแล้วจังมื้อแลงออกไปถ่ายนี่ไปซิงลิปซิง
ปีนบ่เป็นบ่ไหลได้เว้ย
บ่ได้กินแล้วสิว่าห้า สิเอาห้าหรือสิเอาอิ่ม
ปีนเป็นบ่ไหลบ่ได้เด้
คันอยากได้ห้าก็เฮ็ดคือบ่ไล่คันอยากได้อิ่มก็ค่อยกิน
บ่ปลาขาวมาตั้งว่าจ้ะ
หมอ
พี่น้องเอ้ย
เขากินเขาเนี่ย
ไก่สิเบิดละความ
กินสองคนได้
สบายดี
กินสองคนบ่เอิ้นได้หั่นโอ้
โอ้ยมาเสียกันแบบนี้
โห
แอนซอย
บ่เอิ้นเด้อเบิ่ง มื้อหน้าสิบ่ เฮ็ดให้กินเด้อมื้อหน้าสิบ่หาแนวมาให้กินเด้อ
อ๋อปีเดียวเลย
โอ้
นี่ไม่นำนาข้าวซอยเนาะเสียข้าวซอยอันนี้แม่ขอเฮ็ดได้แม่ขอเฮ็ดได้แซ่บได้
พูนพี่น้อง
เคยกินบ่ลองชิมเบิ่ง
เคยกินอะไร
บ่เคยกินอีกแล้ว เอียงก่อนมื้อนั้นก็เอียงก่อน มาล่ามาล่ามาล่าก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อ โอ้จัดเลยเด้อพี่น้อง
ห่วยกินสังหัน
โอ้ผู้ใดฮะ
ได้
ข้าวซอยข้าวซอย
เอิ้นในติเห็นว่าก็ได้โอ้
โอ้ยบ่ตื่นกลางหน้าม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 า
ตากินสองคนเด้อเป็นบ่
มาตูดตลอด
กินกับบ่เอิญไว้บ่นั่นนี่
มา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 โอ้
เอา
โอ้บัดมาล่ายังเอิญยังเอาไปกินนำกันบัดมันนี่บ่ให้กินโอ้ตายแล้ว
มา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 
โอ้
ตายตายตาย
ได้กินเซ้ยเนาะ
ห้วยไก่ๆนี่เนาะมาแล้วแหละ
มาตีมาตี
นี่เนาะ
หอมสะดังแล้วแหละปลาสิยืนเอาก็ได้ดอกสิกินน้ำหน่อยหนึง
พันผักใส่บักทั่ว ใส่ผักหอมเนาะ
กินหลายบ่ได้ก่อนแม่เจ๊จะคือบ่ซอย
ปากซอยปากเสพยัง
จากอะไรจะซอยเขาซอยนั่นแหละ บ่มีวาสนาที่จะซอยเขาดอก
อ๋อหมอเสือขาวเลย
เอ้า จะไปเชื่อข้าวต่อนะ
อ๋อเสือไข่ได้ไหม
วาสนาจากอะไรจะซอยจากเขานี่แหละ บ่ได้เอาเขาซอยดอก
ตั้งแต่ก็ดีคือดังกว่านั้นบ่ตื่นเนาะ
โอ้ย ตามมาการเลยเนี่ย
เงินคอยอยู่ไกลตอนนั้นเขายังยินจะกินกันนะ
หวย
ปิงนะไอ้ยังหน้ากากหมู
ปิ้งหน้ากากหมู อืม
เขาป่าหาล่าสัตว์บ่ต้องไปหาเอามาหรอก
น่ะ
นี่ เอาเจไปน่ะก็ได้เรื่องแล้ว
โตบักไงนึง
โตหล่าโตหล่า
ตัวละ
อืม แซ่บดีเนาะเอ้า
กิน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 
เหมือนกัน
เอาละเบิ่งคลิปไม่ขึ้นเด้อ
โอ้เฮ็ดขายได้เลยเด้อนี่
คลิปเบิ่งคลิปไม่ขึ้น พี่น้องเนาะทุกคนตอนนี้ทุกอย่างเกียมพร้อมแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวจะออกเดินทางพี่น้องนี่เบิ่งอุปกรณ์การสิถ่ายเฮา เกิบที่ใส่ใน MV นี่มี GoPro มี GoPro เนาะเฮาถือแล้วก็กล้องสองโตลำโพงแน่ลิปซิงค์แล้วก็มี โดรนเนาะตัวโดรนเฮาสิไปบินนี่กันสั่น เจอกันพี่น้องฝากเด้อน้ำตาพังคีไว้นี่จะได้ฟังเนาะบีเนาะ เบมาแต่ปากเซ่เพิ่นได้เพิ่นสิมาลุ้นนำ เพิ่นว่าสิมาลุ้นถ่ายลิปซิงค์ของน้ำบ่าวเนาะเพิ่นว่าเนาะ มาแต่ปากเซ่นำไม่ขึ้นเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้มานำมื้อนั้น มาเจอกันนี่ไป let's go ไม่ขึ้นกันยังเขาเฮือนเนาะเกียมกับเครื่อง เดี๋ยวเจอกันอยู่สถานที่พี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งหน่อยนึงเนาะ เกียมพร้อมเกียมตัวออกเดินทางได้ไปรับมือกลองเนาะ อยู่เมืองเก่าพี่น้องไป ไมเคิลขับรถไปเลย Let's go เลย ตอนนี้ก็เดินทางออกไปเอามือกลองเนาะตากลอง แล้วก็ไมเคิลแน่มีโอ้
เสียพี่
ทำเสร็จบีโอ้แต่บีเขาถือกันสั่นเอ้ยคอนวอย <laughs> เพิ่นเป็นคอนวอยมื้อนี้โอ้เหือไมเคิลสำเร็จก็โพด
โอ้ย
อาบน้ำแล้วหนึ่งเลย
ใครจะฮู้ว่าตะปื้อมันจะได้เด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เสีย
แบบซี่แหละเอาตะปื้อเอา ตับเปื่อยเลย มาเอาเลยเนาะมือโปรเอา ได้ จะได้ส่วงนี้ยิน ข่าวว่าสิได้ ลุงน้อยแล้วบ่
ฮะ
ได้ลุงน้อยแล้วบ่บ่เห็นออกเฮือนออกซ่านช่วงนี้จะได้
เงียบเลยออก
โอ้เมียไว้ออกได้แล้วขึ้นฮอดสมัยนั้นเด้เนาะเบิดคืนนั่งนำกันอยู่เลย
ตอนเอาว่าสิครั้งเมียสุดท้ายเมียครั้งมันจะ
ตอนนั้นว่าอุ้ยบ่ยากอ้ายบ่ยาก น้องจัดการเองเพิ่นว่าเลย
น้ำตาสิไหลเลย
สุดท้ายมันจัดการเรียบร้อย
ความรัก
โอ้บ่ยาก อะไรฝากน้ำจอได้ จานาเพลงนี้ จัดคักๆได้
เสียใจรถ
โอเค แต่ถึงเพลงแต่บ่ไปเนาะ
ไปจะเพลง
ฝากกันเบิ่งในตีด้านสวยในตีพี่น้องเอ้ย ช่วยเป็นกำลังใจให้ในตี เพราะจะมีเพลงใหม่ๆออกมาให้เรื่อยๆมาได้เฮ็ดไปก็เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
เอา
มันอยากไว้เลยเนาะ
มันจะบ่ฟ้าวนะ
จบลงน้ำเลยเอาเจอกันที่ท่านที่ปออันนั้น
เดี๋ยวท้ายเดือน
ทายพี่น้องเอ้ย เดินทางแล้ว มาหอดแล้วเนาะ ว่าจุดนี้แล้วเขาจะทาย แล้วก็สิบินโดนหนึ่งแล้วไปทายอยู่ท้องหน้ามันสิคำแล้วพี่น้องเนาะตะเวนก็สิตกผูเลย ให้มันทันเวลาพี่น้อง
เอา
น้อยหนึ่งเนาะ
พาคนมาเที่ยว
มาได้ที่
คนอัตตปือแท้ได้นี่บ่จัก พาข้างออกจากบ้านจากเมือง
ไอ้น้องพามาเที่ยวเบิ้ง
ไป
บ่เคยเห็น
โอเคไปเนาะมันสิคำพี่น้องเอ้ยไปขอมาจานก่อน สถานที่นี้ เป็นวันศักดิ์สิทธิ์อีกอันหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยอาจารย์นะ พระตีนพระบาทอยู่เทิงแม่นี่เทิงเป็นวัดแต่ว่าใหญ่ลงมาลุมเลยนี่
เป็นวัดเก่าอยู่
วัดเก่าเตรียมติดตั้งอุปกรณ์เนาะ
ผมก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาเที่ยวที่วัดภูสะพอง เพราะผมเพิ่งเคยมา
มันก็จะยุดบีบตัวนี้ก็จะเบิดใหม่กับบีบตัวนี้นะ
ถ้าคนต่างแขวงก็จะว่ามึงบ้านนอกจังมึงอยู่กับนิ่งไม่เคยมา
จะเป็นคนอัตตปืออยู่วะนี่วะจะเป็นคนอัตตปืออยู่
เคยไม่เคยไปใช้แบบ อันนี้จักเถื่อ โอ้ย
ตอนนี้ก็คือเฮามาหอดที่วัดภูสะพองแล้วเนาะ ซึ่งว่านี่ก็จะเป็นเดี๋ยวสิพาทัวร์เอามาไหม ตอนนี้ก็คือเฮามาหอดที่วัดภูสะพองเนาะสถานที่ที่ว่าบ่ตุ้ยว่าสิ ถ่าย MV เนาะเพลงน้ำตาพังคี ซึ่งแต่เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาทัวร์เบิ่งว่าวัดนี้เป็นจังได ซึ่งว่าในนี้ จุดนี้จะเป็นเขาเอิ้นว่า ศาลาเนาะศาลาของวัดที่ว่าไว้รับแขกญาติโยมพอออกไม่ออกมา ถวายน้ำถวายเครื่องดื่มถวายแนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อเนาะ อันนี้จะเป็นกุฏ นี่จะเป็นกุฏของครูบาเพิ่น บัดทางต้นนั้นบอนบ่ตุ้ยถ่าย MV หั่น แต่จะเห็นเป็นพญานาคสององค์หั่นจะ เป็นทางขึ้นไปแล้วทั้งเทิงจะเป็นห้อยพระบาท ห้อยพระบาทจะเป็น จะอธิบายจังไดเนาะ บางทีไอ้บ่ตุ้ยขึ้นหูไผเนาะจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆเป็นพลานหินแล้วจะมีห้อย เท้าเนาะ เขาเอิ้นว่าห้อยอิหยังบ่ในภาษาธรรม คันบอกในภาษาคนปกติเขาก็จะเป็นห้อยตีนเนาะ แล้วเขาเอิ้นว่า ห้อยพระบาท เป็นไปถึงหันจะเป็นหินแบบนี้แหละหินใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ หินใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็จะเป็น ห้อยพระบาท ห้อยเท้าของพระพุทธรูปเนาะ เป็นห้อยใหญ่ๆ ทางเทิงหันด้านเทิงหันขึ้นไปแต่กี้วัดก็จะอยู่เทิงหัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ เจ้าอาวาสยังเพิ่นก็สามเณรเพิ่นได้ย้ายลงมาอยู่ลุ่ม ได้มาเขาเอิ้นว่า ตั้งหลักปักฐานอยู่นี่เฮ็ดกุฏอยู่นี่เนาะบ่ได้ขึ้นไปมีแต่ยามวันศีลบ่หรือว่ายามมีเทศกาลคือเข้าพรรษาออกพรรษาบ่หรืออิหยังหลายๆอย่างเพิ่นก็จะพากันขึ้นไปเทิงสมาธิอยู่เทิงพุ่นเนาะปฏิบัติธรรมอยู่เทิงพุ่นบัดส่วนด้านนั้นเห็นไกลๆอยู่เทิงรถเฮาจอดพุ่นเนาะอยู่พุ่นอันนั้นจะเป็นหอแจกหรือว่าซิมอยู่เทิงหันเนาะที่ว่านั่นก็เป็นบริษัทวังตัดเพิ่นศรัทธาเพิ่นแป๊บนึงเตี้ยวถ่ายคลิปให้เจ้าอยู่
ใครบอกว่าพญานาคกับคนหักกันบ่ได้ย้อนหักแห่งจึงแปลงกายเป็นกระหอกดอนแต่ถือลูกศรเสียบลงกลางใจชีวิตนี้ยกให้นางไอแต่เพียงผู้เดียวบ่โทษฟ้าโทษดินดอกน้อให้เฮามาพอ
โอเคบ่
แต่เพียงผู้เดียวบ่โทษฟ้าโทษดินดอกน้อให้เฮามาพอแต่บ่พอสิได้
โอเค
อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนสูตรเป็นโซ่เรียบร้อยเนาะมาเทคที่ซ้อมไปตรงหน้าพี่น้องจะได้โอเคบ่เห็น
ครับ
ถ้าเห็นผู้สะพ้องครั้งแรกก่อนนะ
เพลงนี้ก็ ถือว่าการันตีเนาะ
เออ
แต่ปากสิเอ้ย
เอาได้ ติดทางไสยศาสตร์ว่าถ้าเกิดว่าเพลงนี้1 ล้านวิวทางตากล้องก็สิ
เออ
มือที่สองสามแจง
บ่ได้มือที่สองบ่ได้เลยมือที่สองสิได้สามแค่
เออ เออเอาเนาะคือว่าตอนนี้กำลัง
ไอ้อันนั้นนี่ให้กำลังใจตัวเองนี่
มานาเอา เออ
ถือว่าตัวเองเฮ็ดได้ซบเซย
เดินทางมานา เออ
เอ้ย
โอเคนี่ทางมาใหญ่เบื้องทางเขาหน้าเอาพี่น้องนี่อินดีอินดีดีนะพี่น้องเอ้ยยังเป็นทางแดงอยู่เนาะแต่ว่าจุดนั้นมาเป็นทางย่าง
น้อยเดียวเนาะทางยากเขามาน้อยเดียว
ครึ่งนึง เออ ทางย่างมาหน่อยเดียวแล้วก็เอาทางแดงนั่นแหละเก็บเป็นเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งเดี๋ยวไปไว้ถ้าเบิ่งตัวจริงพุ่นแหละหรือว่าใช่ย่างอยู่น้องอยู่ลุมมาบ่ขึ้นมาก็เลยบ่เดี๋ยวจะมายืนลิปซิง
ยืนอยู่กลางเลยด้วย
กลางเลยบ่
กลางบ่นะฮะ
มันได้
เสีย
กลางน้องบ่
บ่อยู่
มันจะเป็นตื่นกลางหน้ามันนี่กลางน้องเนี่ยบัดนี้
กลางหน้า
กลับมาแล้วเนาะ
คือเก้าพี่
เออ
กลางหน้าโปรดักชั่น
น้อง
ตื่นกลางหน้าโปรดักชั่นมาแล้วนี่
ก็ถือว่ากลางหน้าอีหลีเนาะเหลือกลางหน้าผู้เดียวเองกว่านี้
กลางหน้าผู้เดียวเขาทีมเบอร์เนี่ยเขาไปเบอร์เลยเออเหลือ
หมดแล้ว
จะได้กับเป็นกลางน้องเลยจะหน่อย
แต่กลางหน้าผู้เดียวนี่นะ
เขาไปอยู่ในเวียงในวัง
เออเขามาอยู่กลางหน้านี่แหละคือเก่าเป็นยังเนาะชิวๆ
เหลือแต่ตื่นกลางหน้าผู้เดียว
เออ
นี่พี่น้อง
เออ
มื้อนี้
เอาไหมเอาไหมเออหนึ่งสองสาม
นี่พี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่หัวหลานเพิ่นก็ได้มาหน้า Touy Kangna เพิ่นมาเพิ่นฮอดแล้วเพิ่นก็ย่างใส่น้องบัวเพิ่นแล้วได้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เว้าหลายเรื่องเด้พ
มัน่ซอน้ำผู้ใดเนาะ
อใหญ่หัวหลานนี่ก็ได้ บ่ได้สอนนำผู้ใด
ลงจากรถยางกลางหน้าก่อน
แต่น้องมื้อนี้ นี่เพิ่นก็แน่เบิ่งโดนมื้อนี้พ่อใหญ่หัวหลานนี่ นี่เพิ่นเบิ่งเด็กน้อยนี่มันถ่ายหยัง
โอ้ย
มันคือม่วนแต่มันแท้นี่
อันนั้นนะ วันนี้คอยซื้อซอย
มาพี่มาพี่สิซื้อสวยซื้อสวย มามามาสิซื้อสวย อะไรแล้วก็ไปได้บัดนี้
เอาไหมดิหนึ่งสองสาม
นี่มื้อนี้พ่อใหญ่หัวล้านเพิ่นก็ได้บีบทีมงานเรียบร้อยแล้วนี่เด้อพ่อใหญ่สิเอาแบบนี้เพิ่นก็
โอ้ ลงน้ำ
ลงน้องไปบัดนี้
ลึกขนาด
เฮาบ่ลงเฮามีโดรนเนาะเฮาก็บินโดรนเอา
มาเที่ยวมันถือกล่องลงไปวะ
เพิ่นอยากลงก็ลงเฮาบ่ลง
เอาลงยางน้อง
โบไปแล้ววันนี้พังขี้ลงน้ำแล้วนี่
พญาพังคี
เพิ่นอยากลงก็ลงเฮานี่บ่ลงโดนเฮาก็มี
สิลงแล้วมันเปียกยังเนาะ
บ่ลงแล้วเพิ่นบอกอยากได้อยู่ในน้องโอ้จะอยากได้อยากลงแล้วพ่อใหญ่เอ้ย ข่อยนี่มีโดนข่อยบ่ลง
โอ้
เอ๊ะมันจะเก็บบักบัว
สิเก็บบักบัวมาให้กิน
สิเก็บบักบัวอีกพ่อใหญ่หัวล้านนี่ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มบ่เห็นแล้วเอ้ยบัวเริ่มเต้งแล้ว
สิบ่เห็นคนนะมัน
ครับเขา
ภาพ
เอาก่อนเดียวอ่ะ
เอา
แม่ได้เนาะ
ภาพดิ
พี่ตัวกันดิ
นี่พ่อใหญ่หัวล้านเพิ่นก็ได้มักบัวมาพี่น้องเอ้ย
ทุ่มเทขนาดงานนี่เนาะ ว่าคุ้ม สุดคุ้มเลยนะเบียร์กะยา
เปียกเบิด
เพื่อเพียงนี้เนาะให้ได้ทุกอย่างเนาะ หางเด้อพี่น้องเด้อน้ำตาพังขี้สวยเป็นกำลังใจให้เนาะ เอากินผักบัวนี่พี่เจ้า
ทำไม
มาตั้งแต่พุ่นไหน เดี๋ยวว่าลงแล้ว
นี่
กลับไปเบิ่งคลิปใหม่ก่อน นี่พ่อใหญ่หัวล้านเพิ่นก็ได้มักบัวมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มักบัวนี่เพิ่นก็เอามาแต่ปักกิ่งพุ่นไหน
หรือว่าบทสไลด์บ่อายมีแล้วตัวสไลด์
ท้าวบางที่ผู้มีใจฮักจริง สุดท้ายถึกยิงจนน้ำตาหลัง ชาตินี้ฮักบ่สมหวังบ่ได้ห่วมยางกับน้องนางไอ้คำคนนี้
ยับไปเลยตัวยับไปเลย ยับไป
ไม่ว่าไป เอาไม้ว่าบาทหนึ่ง หรือว่าอะไร
ยับไปเลย มาเด้อ
เปิดเลยเพื่อนเปิดเลย
หนึ่งสองลิปซิงห้องเลยเด้อ
บ่มีผู้ใดกำหนดความฮักของเฮาสองคน ใครบอกว่าพญานาคกับคนฮักกันบ่ได้ ย้อนฮักแฮงจึงแปลงกายเป็นกระหอกดอนแต่ถึงลูกศรเสียบลงกลางใจชีวิตนี้ยกให้นางไอแต่ ฟังที่ผู้มีใจฮักจริง สุดท้ายถือยิงจนน้ำตาหลัง ชาตินี้ฮักบ่สมหวัง บ่ได้ห่วมยางกับน้องนางให้คำคนนี้
อ่ะตอนนี้ก็เป็นทีเยี่ยมหอยเนาะถือว่าสมบูรณ์แบบจบไปทั้งสองเทค อ่ะ ตรงหน้าเขาก็มาเรียบร้อยเนาะ มุมเขาก็ได้แจมพี่น้องเลย เก็บภาพนิ่งบ่ มักซิบบ่
ปั๊บ
โอ้มักซิบบ่
มาทานมาทาน
มาทานบ่บ่มาทานจะได้บางที่นี่พี่โต้นักห้อง ทุ่มเทขนาดโลกหอนน้องพุ่น
ปั๊บ
เอาภาพนิ่งบ่ เป็นจะได้ก็จะพากันทุกคนเนาะช่วยไปดันๆเฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะให้เพลงนี้เฮาสมหวังเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดมาหลายเพลงแต่ปี 2019พุ่นแล้วยังบ่สำเร็จพี่น้องเอ้ย ขอให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ ผู้คนฮู้จักแล้วก็เป็นกำลังใจให้ เพื่อจะเฮ็ดเพลงต่อไปนะพี่น้องเนาะฝากด้วยเด้อน้ำตาพังคีพี่น้อง บ๊ายบายก็วิวพี่น้องเอ้ย ยามแลงท้องฟ้าแดงครึ้มงามพี่น้อง บ่พอสิได้อยู่ สุดท้ายบ่ได้เคียงคู่พะนางไอ้คำ เข้าฟังขี้ผู้มีใจฮักจริงสุดท้ายถึกยิงจนน้ำตา หลัง ชาตินี้ฮักบ่สมหวังบ่ได้ห่วมยาง กับน้องนางไอ้คำคนนี้ ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ขอบใจ
ปั๊บบักซิบปั๊บบักซิบพี่น้อง
จะโปะมาทานพี่น้อง
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
ตัดแล้วตี
เอ้าว่าสิปิดก็บ่ได้ปิดเนาะต่อกินข้าวซะ น้อยหนึงดอก หลังจากมาแล้วเขาก็พาย แล้วเขาก็มา คือมาเย็นมากินข้าวแรกเนาะนี่ เจียวขี้เพียเนาะเจียวขี้ควายเนาะคมๆนี่ เนี่ย
แซ่บๆแซ่บ
แซ่บแซ่บเนี่ยกินกินน้องชายกินกินแล้วจะลุยต่อฮะ
เฮ็ดให้จากปักกิ่ง
เป็ดจากปักกิ่ง อันนั้นมากองเสียเนาะมานางเสีย
ข้าวซอยข้าวซอยเมื่อตัวนึง
อ๋อ ปิดอีหลีแหละบัดนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย
บายครับ
บ๊ายบายเนี่ยโอ้นาสการเก่า
ขนมเสือคลุม